MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่อง Delicacies Destiny หรือลิขิตฟ้าชะตาเลิศรสใน อี พี ที่ เจ็ดถึงเก้า ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ หลังได้เป็นหัวหน้าห้องเครื่องหลวงคนใหม่ พ่อครัวลูกก็เริ่มปฏิบัติการ เอาคืนพ่อครัวกวน สั่งให้ชิมอาหารที่ตัวเองทำ แต่แกล้งทำหล่นพื้น แถมยังทำตัวกลาง วันๆเที่ยวถือแส้ไล่ฟาดคนถ้าทำอะไรไม่ถูกใจ ไม่เฉพาะแค่ห้องเครื่องหลวง แต่ยังลามไปถึงห้องเครื่องเลิศรส กล่าวหาว่าพ่อครัวเฉินขโมยวัตถุดิบ ทั้งที่พ่อครัวเฉินก็ไปเบิกตามสิทธิ์ที่ได้ พอนางเอกต่อว่าก็ไม่พอใจ ถือแส้ฟาดใส่ แต่หมิงเมยเอาตัวบังจึงรับไปแทน ขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่สาแก่ใจ ท้านางเอกแข่งทำอาหาร นางรับคำท้า แต่มีเดิมพันว่าถ้าใครแพ้ต้องออกจากวังหลวง โดยจะให้ฮ่องเต้ ฮองเฮา และพระเอกเป็นกรรมการตัดสิน ฮ่องเต้เห็นว่านางกับพ่อครัวลู่อยู่คนละส่วนงาน ไม่เห็นจะต้องแข่งกัน พระเอกก็กลัวจะเสียนางเอกไป เลยขอว่าอย่าแข่ง แต่นางเอกไม่ยอม ตกกลางคืน พระเอกให้ขันทีนำข้าวห่อกะหล่ำปี ที่พ่อครัวลู่ทำมาให้นางเอกชิม เพื่อให้เห็นว่ารสมือของเขาเหนือกว่า หวังจะให้เปลี่ยนใจ แต่นางเอกยืนยันคำเดิม แล้วการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้น อะไรควิซีน เชฟทั้งสองจะต้องทำอาหารทั้งหมดสามเมนู พ่อครัวลู่ทำอาหารจานแรกเป็นกุ้งมังกรนึ่ง ฮ่องเต้ได้ชิมก็ฟินเฟอร์ แต่ฮองเฮาเสวยมังสวิรัติจึงให้คนสนิทเป็นคนชิมและตัดสินแทน ด้านนางเอกทำต้มโสมนกสีชาติ รสชาติก็อร่อยเหมือนกัน แต่อาหารของพ่อครัวลู่ถูกปากฮ่องเต้มากกว่า ไม่พอมีความคิดสร้างสรรค์ แถมยังชูรสชาติวัตถุดิบหลักได้เป็นอย่างดี นี่อีฉันดูเชฟกระทะเหล็กอยู่หรือเปล่านี่ เขาจึงเป็นฝ่ายชนะในเมนูแรก ระหว่างที่นางเอกกำลังทำอาหารจานที่สอง นางก็คิดถึงคำพูดของพ่อขึ้นมา ความฝันของพ่อคืออยากเป็นพ่อครัวในวังหลวง เพราะเอาแต่เหม่อลอย น้ำร้อนเลยลวกมือ พ่อครัวลูกก็โชว์สปิริต ให้นางเอกไปพัก ส่วนตัวเองจะทำอาหารรอไปพลางๆ แล้วค่อยเสิร์ฟเมนูที่สองกับเมนูที่สามพร้อมกัน นางเอกนั่งกลุ้มใจ พระเอกตามไปบอกว่าถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องแข่ง จะทูลขอฮ่องเต้ให้ แต่นางเอกไม่ยอม จะแพ้ทั้งทีก็ต้องแพ้ให้สมศักดิ์ศรี แล้วตั้งสติฮึดกลับไปแข่ง ในขณะที่พ่อครัวลู่ทำอาหารเลิศหรูอลังการ คือเกี๊ยวเจ็ดเด้งกับไก่ขี้เมา แต่นางเอกกลับทำแค่คะน้าฮ่องเต้ผัดน้ำมันงา เป็นอาหารเพียงอย่างเดียวที่ฮองเฮาสามารถชิมได้ เมื่อได้ชิมเข้าไปก็อร่อยถูกใจ แต่ถ้าเทียบกับเมนูของพ่อครัวลู่แล้วก็ดูธรรมดาเกินไป ชัยชนะควรเป็นของพ่อครัวลู่มากกว่า ฮ่องเต้นิ่งเงียบไปสักพัก แล้วประกาศว่าผู้ชนะคือนางเอก พวกพ้องของนางก็พากันเฮ ส่วนพ่อครัวลูกก็ต้องเก็บเสื้อผ้าออกจากวัง บรรดาพ่อครัวที่เคยโดนเขาข่มเหงก็พากันมาเอาคืน แต่พ่อครัวกวนบอกให้ปล่อยแล้วอโหสิให้ นางเอกตามไปสอนว่าจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีคุณธรรม แล้วภาพในวัยเด็กของพ่อครัวลูกก็ผุดขึ้นมา เขาถูกพ่อบังคับให้ทำอาหารทั้งที่ไม่ได้ชอบ แถมพ่อก็เป็นคนขี้โมโห จนแม่ทนอยู่ด้วยไม่ไหว แต่เขาดันมีพรสวรรค์ กิจการร้านอาหารของพ่อจึงเจริญรุ่งเรือง นางเอกเลยพอเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงชอบแกล้งคนอื่น ที่แท้เป็นคนมีปม จากนั้นก็บอกความจริงว่าถ้าตัดสินที่อาหารเขาเป็นฝ่ายชนะ แต่ที่แพ้คือในแง่มนุษยธรรม ซึ่งก่อนหน้านั้นนางเอกได้ทูลฮ่องเต้ว่าจะเห็นแก่คนที่มีฝีมือดีอย่างเดียวไม่ได้ หากว่าไร้ซึ่งคุณธรรม เหมาะแล้วเหรอที่จะได้ทำงานที่ห้องเครื่องหลวง พ่อครัวลู่ได้ฟังก็เริ่มคิดได้ นางเอกบอกอีกว่าถ้ามีโอกาสจะขอท้าแข่งกับเขาอีกครั้ง และนางจะต้องชนะอย่างแน่นอน พ่อครัวลู่รับคำว่าได้แล้วข้าจะรอ ฮองเฮาเห็นฮ่องเต้ทรงงานหนักเลยนำอาหารมาให้ ที่ไหนได้ทรงคลุกอยู่กับสนมหลี่ จึงเกิดความน้อยใจ ขนาดสนมหลี่รูปร่างเปลี่ยนไป ก็ยังโปรดนางไม่เคยเปลี่ยน ส่วนตัวเองทั้งผอมทั้งสวย แต่สู้สนมหลี่ไม่ได้ แต่ทว่าขนาดตัวของสนมหลี่นั้นใหญ่เกินไป ไม่มีสง่าราศี ฮองเฮาจึงสั่งให้ลดน้ำหนัก โดยการออกกำลังกายและควบคุมอาหาร วันๆก็กินแต่ผักผลไม้ สนมหลี่แทบลงแดงทนไม่ไหว เพราะอยากกินเนื้อสัตว์ สายสืบเข้ามารายงานว่าฮ่องเต้ทรงเห็นชอบ เพราะเห็นว่าที่ฮองเฮาทำก็เพื่อสุขภาพของสนมหลี่ จึงไม่เสด็จไปหา ฮองเฮาตัดพ้ออย่างน้อยใจว่าถึงไม่ไปก็ไม่มาหานางอยู่ดี เมื่อสามีไม่สนใจจึงไปหาลูก เจอลูกสนิทสนมกับแม่ครัวก็เกิดความกังวลใจ แต่ก่อนไม่เห็นถูกใจอาหารของพ่อครัวคนไหน แต่กลับถูกใจอาหารของนางเอก ไม่ว่าจะทำอะไรมาให้ก็กินทุกอย่าง ขนาดไม่ชอบผักก็ยังยอมกิน ไม่เหมือนตอนเด็กต้องบังคับแล้วบังคับอีก ซ้ำนิสัยยังเปลี่ยนไปกลายเป็นคนใจเย็น แม้จะเป็นเรื่องดี แต่ฮองเฮาก็กลัวลูกจะมีใจให้นางเอก จึงคิดจะแยกทั้งสองออกจากกัน จึงให้นางเอกทำอาหารมาให้ แม้จะทำได้อร่อยถูกปาก ก็ยังบอกว่าเลี่ยนไป ให้โอกาสไปทำมาใหม่อีกครั้ง ระหว่างที่นางเอกยืนฟังคำวิจารณ์ ก็ได้ยินว่าฮองเฮามีอาการประชวรจนผมร่วง อีกวันจึงทำอาหารจากหัวหมูจิ๋วไปถวาย นางก็โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง ว่านางเอกจงใจท้าทาย รู้ทั้งรู้ว่านางกินมังสวิรัติ นางเอกพยายามจะอธิบายว่าอยากให้สุขภาพดี แต่ฮองเฮาไม่ยอมฟัง แล้วสั่งย้ายนางเอกไปเป็นคนงานที่สำนักฝ่ายใน พระเอกรู้เข้าก็รีบมาอย่างไว ขอให้แม่เปลี่ยนใจแต่ถูกปฏิเสธ แถมยังตำหนิว่าเขาให้ท้ายนางเอกมากเกินไป จนนางถือดีหยิ่งยโส แต่เมื่อพระเอกไปแล้ว ฮองเฮาได้สั่งกับคนสนิทว่าอย่าให้คนที่นั่นใช้งานนางเอกหนักเกินไป เพราะใจจริงแล้วไม่ได้เกลียดนางเลย นางเอกย้ายไปที่นั่นก็ต้องหาบน้ำผ่าฟืน ด้านพระเอกก็กินอะไรไม่ลง แถมเป็นห่วงจนเก็บไปฝันว่านางถูกคนที่นั่นรังแก ไม่ถึงห้าวันก็คิดถึงจนทนไม่ไหว ไปขอแม่ให้นางเอกกลับมา แต่แม่ไม่ยอมจึงหันหลังกลับ แม่ก็ทวงบุญคุณเลี้ยงมาแสนจะเหนื่อยยาก อยากได้อะไรก็ประเคนให้ ไม่รู้หรือไงว่าทำเพื่อเขา พระเอกเลยขุดเรื่องตอนเด็กมาพูด ว่ารู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่ชอบกินผัก แม่ก็ยังบังคับให้กินเป็นเดือน อยากเล่นกับน้องทั้งสองก็ไม่ให้ บอกเป็นลูกเมียหลวงไปเล่นกับลูกเมียน้อยจะเสียหน้า และอีกสารพัดบลาบลาบลา พอวันนี้แค่มีแม่ครัวทำตามความชอบของเขาได้ ยังมาแยกนางไปอีก เขาเป็นถึงรัชทายาท แต่ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรตามใจตัวเองได้สักอย่าง แบบนี้ยังบอกว่าทำเพื่อเขาอีกหรอ หลังเถียงแม่เสร็จ พระเอกเดินผ่านฝ่ายใน ได้ยินเสียงนางเอกพูดว่า เจ็บนะ เบาๆหน่อยสิ ก็นึกว่านางถูกรังแก เลยกระโดดถีบประตูเข้าไป ที่แท้นางกำนัลทั้งหลายกำลังบรรจงนวดให้นางเอก พอหน้าแหกพระเอกเลยแถว่าแค่อยากทดสอบความแข็งแรงของประตู แล้วภาพก็ย้อนไปก่อนหน้า ที่พวกนางกำนัลพากันมาเอาใจ เพราะอยากให้นางเอกสอนทำอาหาร พระเอกประชดว่าสุขสบายขนาดนี้ สงสัยไม่อยากกลับไปที่ห้องเครื่องเลิศรสแล้วละมั้ง นางเอกบอกว่าใช่ที่ไหนล่ะ อยากกลับไปทำอาหารให้เขากินทุกคืนวัน จากนั้นก็ขอให้พระเอกร่วมมือ ทำให้ฮองเฮายอมเสวยเนื้อสัตว์ให้ได้ อีกด้านหนึ่ง สายลับของฮองเฮาคาบข่าวมารายงาน ว่าพระเอกปกป้องนางเอก ถึงขนาดกระโดดถีบประตู ฮองเฮาก็เกิดความน้อยใจ ทั้งลูกทั้งผัวไม่สนใจนางสักคน วันต่อมานางเอกทำใจกล้า นำอาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์ไปถวาย ฮองเฮาไม่พอใจ ทำไมถึงจงใจท้าทายครั้งแล้วครั้งเล่า นางเอกอธิบายว่าได้ถามอาการป่วยจากหมอหลวง จึงอยากฟื้นฟูสุขภาพ คนเราไม่ควรกินแต่ผัก ต้องกินเนื้อด้วยถึงจะสมดุล หมอหลวงเข้ามายืนยันว่าที่นางเอกพูดนั้นคือความจริง แต่หมอไม่กล้าบอกด้วยตัวเอง ระดับความโกรธของฮองเฮาลดลง แล้วบอกไม่ใช่ว่าตัวเองไม่อยากกิน แต่เพราะได้บนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ระหว่างนั้นฮ่องเต้เสด็จเข้ามา แล้วถามบนขออะไร ถึงได้ยอมที่จะกินมังสวิรัติตลอดชีวิต คนสนิทตอบแทนว่าขอพรให้ฮ่องเต้ พบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ฮ่องเต้ซาบซึ้ง บอกฮองเฮาว่าต่อไปไม่ต้องกินมังสวิรัติอีกแล้ว พระองค์จะดูแลตัวเองไม่ให้เจ็บป่วย แล้วขอโทษที่ละเลย แต่แม้ว่าจะไปละลื่นกับสนมคนอื่น ยังไงฮองเฮาก็คืออันดับหนึ่ง และเป็นเสาหลักของพระองค์ ส่วนคนที่ไปบอกฮ่องเต้ก็คือพระเอก โดยมีนางเอกเป็นต้นคิด สามคนพ่อแม่ลูกเข้าใจกัน นางเอกก็ได้รับการยกโทษ ให้กลับไปทำงานที่ห้องเครื่องเลิศรสตามเดิม แม่ครัวห้องเครื่องเลิศรสนางเล่าเรื่องผีนางกำนัลที่เคยฆ่าตัวตายในวังหลวง นางเอกไม่กลัวผี แต่ตอนเดินกลับก็อดเสียวไม่ได้ ได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเอง ก็นึกว่าผีเรียก เลยวิ่งหนีไปชนพระเอกล้มไปด้วยกัน มีความโรแมนติกเล็กๆ ส่วนเสียงเรียกนั้นไม่ใช่เสียงผีแต่อย่างใด เป็นเสียงคนที่ฮองเฮาส่งไปตาม เพื่อมอบหมายให้นางมาเป็นผู้ช่วยพระเอก จัดงานเลี้ยงให้เหล่าข้าราชบริพาร นางเอกว่าตัวเองเหมาะกับทำอาหารมากกว่า พระเอกทำตาหวานยื่นหน้าบอกว่าถึงเวลาต้องเรียนรู้งานพวกนี้ นางเอกหน้าแดงเดินหลบไป พระเอกก็คอยมาเฝ้ามามอง นางเอกอายไม่มีสมาธิ เผลอใส่เกลือแทนน้ำตาล วันรุ่งขึ้นเอาอาหารมาให้ฮองเฮาชิม รสชาติทรมานลิ้นต้องรีบคายทิ้งทันที ฮองเฮาถามว่าทำไมไม่อร่อย เหมือนตอนที่ทำอาหารมังสวิรัติให้กินเลยล่ะ พระเอกนึกขึ้นได้ ถามกลับไป อ้าวแม่ ตอนนั้นทำไมแม่บอกว่าเลี่ยนเกินไป ที่แท้ก็โกหกนี่นา พระเอกเห็นว่าตัวเองเป็นต้นเหตุจึงขอรับโทษแทน แต่ฮองเฮาไม่คิดจะเอาโทษ ก็ยังอ้อนให้แม่ลงโทษเหมือนเด็กๆ เลยขัดไม่ได้ แต่พอจะให้โบยห้าสิบทีก็ว่าเยอะเกินไป เลยลดเหลือยี่สิบที ฮองเฮาเห็นลูกเปลี่ยนไปในทางที่ดีพระนางเอก ก็เริ่มเอ็นดูนางขึ้นมา ประมาณว่าลูกรักใครแม่ก็รักด้วย พระเอกถูกโบยเจ็บ นางเอกเลยให้พักผ่อน แต่นางกลัวจะจัดงานเลี้ยงได้ไม่ดี จึงไปพบขันทีฉีเพื่อปรึกษา แต่เขาไม่ยอมออกมา รอจนค่ำจึงกลับไป ก็เจออาหารที่พระเอกเตรียมไว้ แถมยังป้อนใส่ปากให้อีก ความรักของทั้งคู่ก็เริ่มก่อตัวขึ้นมา ขอจบ อี พี ที่ เจ็ดถึงเก้า เพียงเท่านี้ ติดตาม Delicacies Destiny ลิขิตฟ้าชะตาเลิศรส อี พี ถัดไปในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ